สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปมูลนิธิเอเชียยุโรปโดยได้พระราชทานคำแนะนำเกี่ยวกับงานในอนาคตของมูลนิธิเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนในสองทวีปครับ
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมูลนิธิเอเชียยุโรป มูลนิธิเอเชียยุโรปจัดตั้งขึ้นที่สิงคโปร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นองค์กรถาวรเพียงหนึ่งองค์กรที่จัดตั้งสืบเนื่องจากการประชุมเอเชียยุโรปหรืออาเซมในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมความเข้าใจอันดีและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างทวีปเอเชียกับยุโรปด้วยการจัดโครงการด้านต่างๆ เช่น วัฒนธรรม การศึกษา เศรษฐกิจ การปกครอง การสาธารณสุข อันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนทั้งสองทวีป ปัจจุบันมีสมาชิก ห้าสิบเอ็ด ประเทศ รวมทั้งประเทศไทย คณะมนตรีมูลนิธิเอเชียยุโรป ทำหน้าที่กำกับดูแลการทำงานของมูลนิธิ การบริหารงบประมาณ การพิจารณาโครงการต่างๆ ตลอดจนกำหนดนโยบาย กิจกรรม หาทุนสนับสนุน และอนุมัติงบประมาณประจำปี ปัจจุบันนายสวนิตคงสิริ ดำรงตำแหน่งมนตรีฝ่ายไทยประจำมูลนิธิ ในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงิน มูลนิธิก็ต้องปรับตัวไปตามสภาพที่เป็นจริง โครงการส่วนใหญ่มูลนิธิจัดร่วมกับองค์กรต่างๆของประเทศสมาชิก ทั้งองค์กรภาคประชาสังคม สถาบันของรัฐและเอกชน องค์กรดังกล่าวจะร่วมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมครึ่งหนึ่ง โครงการที่จัดไปแล้วจนถึงปัจจุบันมีประมาณ หกร้อย กว่าโครงการ ในส่วนของประเทศไทย หน่วยงานและองค์กรที่เคยร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิได้แก่ ศูนย์ยุโรปศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำนักงานเลขานุการเครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียน มูลนิธิภาพยนตร์ไทย กรมศิลปากร เป็นต้น ทุนสนับสนุนมูลนิธิได้จากเงินที่ประเทศสมาชิกบริจาค สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนสำนักงานมูลนิธิเอเชียยุโรปสองครั้ง คือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด ในโอกาสนี้นายจางหยานผู้อำนวยการบริหารมูลนิธิขอพระราชทานคำแนะนำเกี่ยวแก่งานในอนาคตของมูลนิธิเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนในสองทวีปเนื่องจากทราบว่าทรงงานด้านวัฒนธรรม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีรับสั่งว่างานที่ทรงทำส่วนใหญ่เป็นงานด้านการศึกษาและสุขภาพของประชาชนด้อยโอกาสซึ่งต้องบูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกันในประเทศไทยการจัดทำโครงการต่างๆมักมีปัญหาด้านทุนสนับสนุนอาจแก้ไขได้ด้วยวิธีแลกเปลี่ยนหรือจัดโครงการร่วมกันเช่นแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาสาธารณสุขหรือด้านวัฒนธรรม ทรงเคยนำการแสดงทางวัฒนธรรมของไทยไปเผยแพร่ในยุโรปหลายครั้งแล้วมูลนิธิอาจให้คำแนะนำองค์กรของไทยด้านการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการแปลเอกสารและหากสนับสนุนให้ชาติอื่นๆในเอเชียไปเผยแพร่วัฒนธรรมในยุโรปด้วยจะเป็นการดี ด้านการศึกษาอาจมีการแลกเปลี่ยนนักเรียนโรงเรียนกับโรงเรียนจัดโครงการร่วมกันหรือเชื่อมโยงกันโดยอาศัยเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารสมัยใหม่นอกจากนี้การส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนก็เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เฉพาะรัฐกับประชาชนเท่านั้น ในเรื่องสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับการใช้แรงงานเด็กทำให้เด็กไม่ได้รับการศึกษาเด็กยากจนอาจต้องทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวบ้างแต่ก็ต้องจัดให้มีโอกาสด้านการศึกษาด้วยทรงทราบว่ามูลนิธิทำงานด้านนี้ได้สำเร็จท้ายสุดทรงแสดงความยินดีในผลสำเร็จของมูลนิธิในช่วงที่ผ่านมานับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทั้งทรงหวังว่าในอนาคตไทยและมูลนิธิจะมีการร่วมมือการทำงานที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนนายจางหยานกราบบังคมทูลตอบว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานแง่คิดอันเป็นประโยชน์แก่การวางแผนงานในอนาคตของมูลนิธิและหวังว่าจะได้ร่วมมือกับฝ่ายไทยเช่นกัน จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จไปทอดพระเนตรสิ่งพิมพ์ของมูลนิธิที่มีเนื้อหาครอบคลุมทุกด้านตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ งานประชุมวิชาการนานาชาติวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการครั้งที่แปดแม้มีเหตุให้ต้องย้ายสถานที่จัดงานจากไทยไปยังสิงคโปร์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารียังทรงพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปงานในฐานะที่ทรงเป็นประธานฝ่ายไทยและด้วยความสนพระทัยที่จะทอดพระเนตรพัฒนาการของเทคโนโลยีเพื่อช่วยให้คนพิการมีความเป็นอยู่สะดวกสบายขึ้นทั้งมีพระราชประสงค์จะนำสิ่งอันเหมาะสมมาใช้ในพระราชกรณียกิจด้านการช่วยเหลือและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนพิการในประเทศไทยนอกจากนี้ทรงส่งเสริมและพระราชทานกำลังใจแก่นักเรียนนักศึกษาไทยที่ชนะการประกวดออกแบบนวัตกรรมสำหรับคนพิการในงานประชุมวิชาการครั้งนี้เยาวชนไทยได้แสดงออกซึ่งความสามารถทางด้านความคิดและการใช้ภาษาที่ไม่ด้อยกว่าเยาวชนชาติอื่นแสดงให้เห็นว่าเยาวชนไทยสามารถแข่งขันในเวทีนานาชาติได้และเยาวชนเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนๆเยาวชนรุ่นต่อๆไป ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนมูลนิธิเอเชียยุโรปได้ทรงผูกสัมพันธ์กับมูลนิธิและทรงพยายามปูทางไปสู่ความร่วมมือระหว่างไทยกับมูลนิธิในด้านการศึกษาวัฒนธรรมสุขภาพอนามัยของปวงชนเป็นต้นหากความร่วมมือเกิดขึ้นได้ประโยชน์ก็จะเกิดแก่ประเทศไทยและประชาชนชาวไทยโดยรวมต่อไป เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติชางงีสาธารณรัฐสิงคโปร์นางฉัวซิวซานเอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทยนายเคนเนตซีดรองผู้อำนวยการฝ่ายห้องรับรองพิเศษกรมพิธีการทูตนายมารุตจิตปฏิมาเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และภริยาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารและรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปอาคารชาญชัยอาเคเดียมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเขตทวีวัฒนาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันที่สองมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีรวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนและปฏิบัติงานความสำคัญว่า บัณฑิตควรเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอย่างมีสติอยู่เสมอเพราะสติคือความระลึกได้ระลึกถึงสิ่งที่จะทำคำพูดที่จะพูดไม่หลงลืมไม่เผลอไผลฉุกคิดขึ้นได้ระงับยับยั้งใจได้สรุปได้อีกในหนึ่งว่าไม่ประมาท สติเป็นพลังสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามต่างๆได้เป็นอย่างดีจะส่งผลให้เกิดความเสียสละและจะกระทำความดีต่อส่วนรวมได้บัณฑิตเป็นผู้ที่รู้ทางวิชาการหากนำความรู้มาใช้โดยขาดสติจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ตนเองและสังคมการเป็นผู้รู้มีสติจะต้องมีการฝึกฝนอยู่เสมอบัณฑิตที่มีความรู้และมีสติจะช่วยให้ไม่พลั้งเผลอทำความเดือดร้อนวุ่นวายต่างๆแต่กลับจะนำความรู้มาช่วยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทั้งตนเองและสังคมตลอดจนประเทศชาติสืบไป พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสทรงเปิดอาคารสำนักงานกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสทรงเปิดอาคารสำนักงานกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และสำนักงานสยามรีโนเวท กองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เกิดขึ้นจากพระราชดำริในพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เพื่อหาทุนทรัพย์สนับสนุนโครงการในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เปิดโอกาสให้ผู้มีใจรักในการอนุรักษ์ศิลปะไทยได้บริจาคสิ่งของสมทบทุนเพื่อนำไปใช้ในการทำนุบำรุงศิลปกรรมและศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติอาทิการให้ความรู้ทางด้านศิลปวัฒนธรรมไทยการสร้างบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานและการดำเนินกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา ส่วนสำนักงานสยามรีโนเวทเกิดขึ้นจากพระดำริในพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เพื่อเป็นคณะทำงานที่มีพระสหายและอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรที่มีความชำนาญในศิลปะด้านต่างๆมาร่วมมือกันในการออกแบบบูรณปฏิสังขรณ์วัดให้ความรู้และปลูกจิตฝังปลูกฝังจิตสำนึกของคนในท้องถิ่นให้ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติโดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายศิลป์ที่ผ่านมาได้ดำเนินโครงการต่างๆอาทิโครงการบูรณะวิหารวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์เวียงท่าการอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ